สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับ อ่า สำหรับคลิปที่สองสำหรับมื้อนี้ก็ พ่อน้อยก็สิมาลงสูตรเด่นล่างสูตร เอ่อที่สี่สูตรสุดท้ายนะครับเนาะ สูตรสุดท้ายครับสำหรับเด็กเด่นล่าง งวดนี้ก็คือ มีแค่ประมาณสี่สูตรห้าสูตรแต่ว่าอีกสูตรที่หามันเป็น สูตรเก่าก็เลย บ่ละบ่ลงครับเนาะเอาไว้ถ้าไป อ่าลง เอาไปสรุปเที่ยเดียวนะครับเนาะสำหรับสูตรที่ห้า อ่าสำหรับสูตรใหม่นี่ก็ นี่นะครับสูตรแบบ เด่นล่างสี่ตัวนะครับเนาะ ปกติมาเริ่มจากงวดที่ อ่าที่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด อ่าเลขล่างออกสามหก เราก็มาเอาเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง อ่าหลักหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง มาเดินครับเดินไป สี่แต้มนะครับเนาะเดินไปสี่แต้ม อ่า ก่อนอื่นก็พ่อน้อยก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ สำหรับชุดสรุปก็ที่เป็น มื้ออื่นนะครับวันที่สิบเดี๋ยวที่สรุปให้ เอฟ ซี นะครับเนาะคอยติดตามชมนะครับเด้อ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วก็มาเบิ่งกันคำนวณกันต่อนะครับเนาะ เราก็เอาหลักหน่วยของ อ่าเลขหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะนี่ มาตั้งไว้ เรียบร้อยครับนี่สำหรับเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง อ่าตั้งแต่งวดนี้เลยครับ มาก็ตั้งมาจน จนกระทั่งฮอดงวดล่าสุดเนาะครับเนาะงวดล่าสุดที่ออกไป ครับ เราก็มาเอาตัวอ่าหลักหน่วยนี้นับไปสี่แต้มเลยครับนี่ครับ อ่าครั้งที่หนึ่ง เลขหมุนครั้งที่หนึ่งเนาะครับเนาะ งวดแรกอะ ได้เลขหนึ่งเนาะครับเนาะ เราก็มานับ หนึ่งสองสามสี่ อ่าเลขล่างงวด ต่อมาออกเก้าสองนะครับงวดต้นปีนะครับงวดต้นปี สำหรับ เลขเด่น เราก็ติดเลขสองนะครับเนาะ ติดเลขสอง หลักหน่วยล่าง งวดต่อมาครับบัดนี้งวดต่อมา เลขหนึ่งคือเก่าครับ หนึ่ง อ่าหนึ่งสองสามสี่นับมาคือเอาครับเอาเลขหนึ่ง อ่าที่เป็นหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งครับมานับ เลขล่างงวดต่อมาออกสามศูนย์นะครับออกสามศูนย์ อ่าเลขเด่น ล่างเขาก็มีเลขสามครับติดเลขสาม หลักสิบนะครับเนาะ ติดเลขล่าง เลขสามครับ งวดต่อมาอีกครับบัดนี้ งวดต่อมา ได้เลขสองนะครับสำหรับหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ห้า เลขล่างงวดต่อมาออกห้าเจ็ดนะครับออกห้าเจ็ด เลข เอ่อเด่นเท่าติดเลขห้าแล้วครับเนาะติดเลขห้า นี่ครับ ติดเลขห้า งวดต่อมาอีกครับ งวดต่อมา เขาก็เอาเลขสี่หลักหน่วย อ่าหมุนครั้งที่หนึ่งครับมานับต่อ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เลขล่างงวดต่อมาออกศูนย์เจ็ดครับออกศูนย์เจ็ด อ่าเลข เด่นล่างเขาก็ติดที่เลขเจ็ดหลักหน่วยล่างนะครับเนาะ งวดต่อมาครับบัดนี้ เขาก็ได้เลขหกเนาะเลขหก มานับไปหกเจ็ดแปดเก้าครับ อ่าเลขล่างออกศูนย์สามนะครับออกศูนย์สาม งวดนี้หลุดนะครับเนาะงวดนี้หลุดบ่มีเทิงหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะ หลุดครับ งวดนี้หลุด บัดนี้งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมา อ่าสำหรับหลักหน่วยหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้าครับ นับเลขเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับบัดนี้ อ่าเลขล่างงวดต่อมาออกหนึ่งศูนย์นะครับเนาะออกหนึ่งศูนย์ อ่าเลขติด อ่าเลขเด่นล่างเขาก็ ติดสองตัวครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ครับติดหนึ่งกับศูนย์ ติดสองตัวครับเนี่ย งวดต่อมาครับบัดนี้ ก็คือเลขแปดนะครับเนาะ คือเลขแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งครับเลขล่างงวดต่อมาออกห้าแปด เลขที่เอ่อเด่นเท่ากับ ติดที่เลขแปดนะครับเนาะติดที่เลขแปด ครับ เลขแปดหลักหน่วยล่าง งวดต่อมาอีกครับบัดนี้ ก็ได้เก้าเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขล่างออกศูนย์เก้าครับ งวดนี้ก็ มาสองตัวครับมาสองตัวศูนย์กับเก้านะครับเนาะ มาสองตัวเลย ศูนย์กับเก้า งวดต่อมาเนาะครับบัดนี้ ก็คือเลขแปดนะครับเนาะเลขแปดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งครับ งวดต่อมาเลขล่างออกศูนย์หกนะครับเนาะออกศูนย์หก งวดนี้อ่า ติดเลขศูนย์นะครับเนาะติดเลขศูนย์หลักหน่วย อ่าติดเอ่อหลักสิบครับติดเลขศูนย์หลักสิบล่าง งวดต่อมาอีกครับบัดนี้ ได้เลขเจ็ดครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ เลขล่างงวดต่อมาออกศูนย์สองครับออก ศูนย์สอง เลข เด่นเท่ากับติดเลขศูนย์อีกครับ ติดเลขศูนย์อีก ติดหลักศูนย์เลขศูนย์หลักสิบ งวดต่อมาครับบัดนี้ ได้เลขเจ็ดตัวเก้าครับได้เลขเจ็ดตัวเก้านับไปอีกครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เลขล่างออก เก้าสองครับงวดต่อมาออกเก้าสอง งวดนี้ ติดเลขเก้าครับติดเลขเก้าหลักสิบครับ ติดเลขเก้าหลักสิบ วันนี้งวดต่อมานะครับแล้วงวดต่อมาได้เลขเก้าครับนี่ ได้เลขเก้า เก้า อ่าเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเนาะ เลขกลางงวดล่าสุดก็ออกหกหนึ่งนะครับออกหกหนึ่ง อ่าเลขที่ติด อ่าเลขกลางเขาก็คือ เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนี่ครับ อันนี้ อันนี้จากหลักสิบโดดมาใส่อ่าหลักหน่วยนะครับเนาะบัดนี้หลังจากที่เดินอยู่ อ่าสี่งวดเดินอยู่ที่ทางด้าน หลักสิบ วันนี้งวด ประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ ว่าที่ใดตัวใดนะครับเนาะก็คือ เลขเจ็ดนี่แหละครับได้ตัวเดียวกันครับสอง งวดนี่แหละครับเลขเด่นก็คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเนาะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นี่คือ เลขเด่นประจำ งวด วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ เลขเด่นล่าง สี่ตัวครับ เบิ่งว่าเพิ่นสิเดินต่อไปอีกบ่ครับสังเกตเบิ่งทางเดินของตัวเลขนะครับเนาะเพิ่นสิเดินแบบเกาะกลุ่มกันมาแบบเป็นแถวของสี่นะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ ครับมันจะเดินตอนแรกก็เดินเกาะกลุ่มมาแบบนี้ครับนี่ กระโดดมานี่นะครับเนาะโดดโดดขามาเพราะว่างวดนี้ผิดนะครับเนาะ อ่างวดนี้ผิด โดดมาเขานี่ก็ ตีโค้งมา แบบนี้นะครับเนาะตีโค้งว่าว่าทีมนี้กันไกลครับนี่ตีโค้งมาแบบนี้เนาะ ว่า ต้องมีเห็นนะครับเนาะ ผมว่าต้องมีเห็น อ่า ที่มาแบบนี้หรือที่ไปแบบนี้หรือที่โดดลงมานี่นะครับนี่ ผมว่าแต่ว่า อ่าตัวนี้คือ สำหรับต้องพอหน่อยเนาะ ติดเลขดับเนาะครับเนาะสำหรับเลขเก้าตัวนี้ติดเลขดับแล้วครับ ดับขาดรางครับนี่ติดดับขาดรางเนาะ อ่าก็ที่เหลือแค่เลขสามตัวนี่ครับเนาะนี่ ที่เหลือแค่เจ็ดแปดศูนย์นะครับเนาะสำหรับเลขเก้าคือติดดับแล้ว สำหรับคนที่ชื่นชอบกันอันนี้ก็ เลือกเอาเนาะครับสำหรับเลขดับก็ไปเสียหลายบ่ได้เนาะ อ่าแล้วแต่ผู้มักแต่คนบางคนก็บ่มักเลขดับเนาะครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี บางคนก็ บ่สนใจเลขดับครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยนะครับ อ่า ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง สำหรับสูตรเด่นล่างก็เป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติเท่านั้นเนาะครับเนาะ สำหรับ อ่า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ